แนวทางดำเนินการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมเพื่อแสดงความอาลัยหรือถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวัสดีทุกท่านนะครับในคลิปนี้เนี่ยทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดว5349 ลงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 นะครับก็เป็นเรื่องของแผนพัฒนากับโครงการ ที่ โครงการหรือกิจกรรมเพื่อแสดงความอาลัยนะครับมีแนวทางในการปฏิบัติเกี่ยวกับแผนเนี่ยอย่างไรนะตรงนี้นะครับเรามาดูรายละเอียดในหนังสือฉบับนี้นะครับ ซึ่ง ตามที่สำนักนายกรัฐมนตรีได้มีประกาศเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสวรรคต 25 ตุลาคม 68 ให้ส่วนราชการหน่วยงานของรัฐเจ้าหน้าที่ไว้ทุกข์มีกำหนด 1 ปีนับตั้งแต่ 25 ตุลาคม 68 เป็นต้นไปนะครับ เนื่องจากว่าคณะรัฐมนตรีเขาได้มีมติเห็นชอบให้ส่วนราชการ ดำเนินการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลแสดงความอาลัยในวาระครบ 7 วัน 15 วันและ 100 วันแห่งการสวรรคต เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อให้ท้องถิ่นสามารถดำเนินการจัดทำโครงการกิจกรรมให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าเนี่ยได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมทั้ง ได้ศึกษาเรียนรู้พระราชกรณียกิจในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จึงให้จังหวัดแจ้งแนวทาง ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัด ดำเนินการ เกี่ยวกับเรื่องของแผนเกี่ยวกับโครงการกิจกรรมดังนี้นะครับหนึ่งก็คือกรณีที่ท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย มีโครงการที่มีลักษณะเป็นการจัดทำบริการสาธารณะหรือการจัดทำกิจกรรมสาธารณะในการแก้ไขชื่อโครงการในแผนพัฒนาท้องถิ่นการแก้ไขจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการที่มากขึ้น และการแก้ไขงบประมาณเพิ่มขึ้น ตรงนี้เนี่ยให้เป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับถ้าเป็นลักษณะที่เรามีโครงการอยู่แล้ว เพียงแต่แก้ไขชื่อแก้ไขจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการในการแก้ไขให้เป็นอำนาจผู้บริหารก็คือท่านนายกท้องถิ่น ข้อ 2 กรณีท้องถิ่นไม่มีโครงการไว้ในแผน นะครับแล้วก็มีความประสงค์ที่จะดำเนินโครงการกิจกรรมเกี่ยวกับโครงการแสดงความจงรักภักดีนะตรงนี้นะครับให้ท้องถิ่นดำเนินการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผน ข้อ 22/2 ก็คือให้เป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่น กรณีไม่ได้มีโครงการกิจกรรมไว้ในแผนนะครับ แต่เรามีความประสงค์จะดำเนินโครงการเนี่ยให้ดำเนินการตามระเบียบแผนข้อ 22/2 โดยเป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่น แต่ว่าสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลที่ไม่มีผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภา เนื่องจากว่าครบวาระการดำรงตำแหน่ง ให้ดำเนินการยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมีอำนาจในการยกเว้นหรือผ่อนผันการปฏิบัติขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตจังหวัด และรายงานให้กระทรวงมหาดไทยทราบภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ยกเว้นหรือผ่อนผันนั้น ในการดำเนินการให้สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องแสดงเหตุผลในการขอยกเว้นหรือผ่อนผันตามแบบรายงานการขอยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบด้วยนะครับ เพราะนั้นนะครับ แนวทางตามหนังสือฉบับนี้นะครับกรณีที่ท้องถิ่นมีโครงการกิจกรรมแล้วเป็นการแก้ไขแค่ชื่อโครงการจำนวนผู้เข้าร่วมให้เป็นอำนาจผู้บริหารกรณีท้องถิ่นไม่มีโครงการกิจกรรมให้ต้องการจะเพิ่มหรือจะทำโครงการเนี่ยก็ให้ปฏิบัติตามระเบียบแผนข้อ 22/2 เป็นอำนาจผู้บริหาร ทีนี้กรณีองค์การบริหารส่วนตำบลที่ไม่มีนายกและสมาชิกนะครับ ก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจในการยกเว้นหรือผ่อนผันการปฏิบัติตามระเบียบได้นะครับ